ผมนับได้ตอนนั้นก็ยี่สิบคนครับจำจำชื่อได้นะ
เท่าที่จำได้บ่แต่ว่า
ผมไล่ชื่อมา
เขาว่าตัวเลขในสามสิบเนี่ยแม่นบ่
บ่แม่นครับบ่แม่นจังหวะนั้นคนไปนั่งอยู่หัวเรือหลายครับ
อืมมันบ่ถอด มันบ่มันบ่หยับ
เพราะว่าตอนนั้นจังหวะ
แม่นความตัวนี้มันถือ
มันมีเรื่องวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันนะครับ
อืม
อ่าทะเลาะวิวาทกันแบบว่า
หัวมันเด้อ
หนีหนีหนีจากฝั่งนั้นมานะครับ
อืม
บางคนถึงหมอบย่านฝั่งนั้นเขายิงปืนมีเสียงปืนพร้อมนะครับก็
แม่น
อืม
ตกใจเขาก็หลบกระสุน
อืม
ไปเหยียบหัวมัน
อยู่หน้าหัวเรือกันเบิดก่อนอยู่หัวเรือกันเบิด
บ่ให้มาให้มาไปไปง่อยแต่อยู่หัวบ่ถูกคน
บาดนี้คนขับเรือกับขับเรือมาจอดฝั่งนั่นแหละครับ
อืม
แบบจังหวะไปผ่อนเรือนะครับ
อ่า
น้ำหนักมันเลยเทเทไป
อ่า
เทไปให้หัวเรือมันจมนะครับ
ครับ
มันก็เลย มันก็มุดไปทันทีเลยครับจมไปทันที
เพิ่นขับเร็วบ่ตอนกลับมา
ขามฟังมามันก็ ใส่แห้งพอสมควรครับ
ใจแรงพอสมควรเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าจังหวะเนี่ยเพิ่นบ่ผ่อนคิดว่าปลอดภัยแล้วเพิ่นก็ มันก็จะบ่จมแล้วครับ
ครับ ไล่ถึง
พอเอิ้นคนเพิ่นก็เอิ้นพยายามเรียกคนมาเบิดมานั่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังก็บ่มีไผมาหรอกครับตอนนั้นไผไผก็ย้านเพราะว่า
เพราะว่า คนลบ
จักเสียงปืนจักเสียงหยังครับปะทะถัดมา
อืม
ก่อนเขาก็ย้านตายเนาะ ต่างคนต่างหนีตายต่างเร่งรีบมาก็ตะเกียกตะกายเขาฟังเอาตัวรอดไผมันครับก็ ต่างซอยซอยเหลือกันนี่แหละครับ
อ่า
ซอยกันไปกันมาก็ มันก็ เบิดแฮงเนาะครับเนาะ
อ่า
บ่ไหวมันก็ ครับ น้ำเขาเรือตอนนั้นมันมุดเลยเรือมุดเลยแบบว่าบ่ได้ตั้งตัวครับ ใส่ ความเร็วของเรือเนาะครับเนาะ
อืม
แล้วคนมันน้ำหนักอยู่หัวเรือ
อืม
แล้วก็ผ่อนผ่อนเครื่องเรือลงมันก็ ทำให้น้ำหนักมันถ่ายเทไปข้างหน้า แบบหัวมุดหัวมุดลงน้ำในทันทีครับตอนจังหวะผ่อนเรือ
ญาติ มีเรื่องกันเฮาคนเฮามีเรื่องกับเขาบ่หรือจั่งใด
ก็ประมาณนั้นครับก็บ่รู้ว่าเป็นไผล่ะเขามาไล่ตีซื่อๆครับ
เขามาไล่ตีที่ทางเฮา
ครับ
วัยรุ่นทางเฮาแม่นบ่
ครับ
เออบัดนี้ทางพู้นเขายิงปืนบ่
ครับ
เฮาเฮารู้เฮา
ก็หลายนัดอยู่ครับแต่ว่ารู้ว่า มาจากไสแน่นะมาหลาย พวกผมก็ถอยออกมาถอยร่นเจ้าหน้าที่มันก็ บังมาซอยมันก็บ่ได้สนครับ
ครับเฮารู้บ่ว่าคู่กรณีที่เฮามีเรื่องนำเป็นไผ
บ่รู้ครับ
บ่รู้เลย
บ่เคยรู้รู้เรื่องกันนะครับ
เคยมีเรื่องอิหยังกับกะกับไผมาก่อน
บ่บ่ครับ
เอ่อกลุ่มเฮา
บ่ครับบ่เขาเขียนว่าต่างถิ่นต่างฝั่งมั้งครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ล่ะครับ
เออ
บ่มีคู่
บัดนี้เขายำเจตนาคือยำกลุ่มเฮาเลย
แม่นครับพวก เขาตกใจเนาะครับก็หนีขึ้นเรือเห็นเรือมาก็กระโดดขึ้นเรือเรือย้านเรือออกจังซี้นะครับ
อืม
กระโดดขึ้นเรือมา แบบกลัวกับ มาหมอบลงมีเสียงปืนเขาก็หมอบลง ขึ้นหัวเรือเบิดเนาะครับเพราะว่าหัวเรือเข้าฝั่ง
อืม แต่เหตุการณ์ที่ว่ามีเรื่องน่ะเฮากับเขาแน่นอน
ครับ
หั้นแต่ว่าเราบ่รู้ว่าผู้ใดยิง
ครับ
เสียงเสียงปืนน่ะมั่นใจว่าเป็นเสียงปืน
มั่นใจอยู่ครับ
ลักษณะยิงรัวๆเลยบ่หรือว่าจั่งใดครับ
ก็ยิงไล่มาทีละนัดเป็นนัดเป็นนัดนี่ครับ
อืม แต่เรารู้แล้วตอนนั้นน่ะเราอาจจะเป็นเป้าหมาย
ครับ
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ว่าบ่กันไว้เขาก็หุ้มไล่ตีเพราะวัยรุ่นเขาหลายนะครับ